ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ ก็สิพาพี่พาน้อง นะครับ รับชม อัปเดตเยี่ยมชม ส่วนที่เฮาได้ย้าย ต้นดอกกระเจียว มาปลูกใหม่นะครับ มาจัดสวนใหม่จัดเป็นให้เป็นระบบระเบียบนะครับ พี่น้อง ขอ กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ทุกท่าน ทุกท่านนะครับด้วยความเคารพ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ทุกคนเข้ามา ขอกราบเรียนเชิญเข้ามาเป็นกำลังแรงใจครับช่องทางภาคส่วน คนรักสวนเกษตรนะครับคนรักเกษตรสวนพิรมไพร ด้วย ความตั้งอกตั้งใจของเฮา เอามาแบ่งปัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาฝ่าฟัน นะครับที่เฮาเจอที่เฮา ได้ เรียนรู้ กับการเฮ็ดเกษตรนะครับพร้อมที่ให้ ความเป็นจริง แก่พี่แก่น้องนะครับ สำหรับท่านใดอยากสิรู้ว่าการ อยากเรียน รู้ทางอยากเฮ็ดเกษตรนะครับก็ ขอกราบเรียนเชิญเข้ามา รับชมรับฟังผมก็สิได้อธิบาย ให้พี่ให้น้อง รับชมต่อไปนะครับ ส่วน ทางเทิงเฮาได้ มีการ ปรับเปลี่ยนนะครับเอา ดอกกระเจียวมาปลูกนะครับพี่น้อง เฮาก็ หลายที่หลายๆหม่องเฮาก็พยายามนะครับพยายาม เฮ็ดให้เป็นประโยชน์สำหรับทั้งสวน ของเฮา มาแล้วครับพี่น้อง ที่เคารพรักทุกคนนะครับ ช่องทางภาคส่วน คนรักเกษตรนะครับ เกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวขนาดแท้ครับขอน้อมรับ ผมกราบงามๆลงอ้อมอกอ้อมตักพี่น้องทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเฮาก็มื้อนี้ก็มีคำถาม นะครับมีคำถามหลายๆท่านหลายๆคน ที่น้องนุ่งหรือ พี่ๆลุงป้าอาอา น้า ทุกท่านเพิ่นก็ได้ถาม ผมเข้ามานะครับช่องทางของเฮา อันนี้ผมก็สิได้บอกด้วยความเป็นจริงนะครับ ทุกข์หรือประโยชน์ หรือคุณ เฮาก็สิได้ นำเสนอให้พี่น้อง รับฟัง นะครับได้ เพิ่นก็ได้ถามผมเข้ามาว่า อยากเฮ็ด เกษตร มันยุ่งยากบ่ มันเป็นการ จุดเริ่มต้น ที่จะได้ลงมาเฮ็ด มันเป็นการลงทุนหลายส่ำใด เพิ่นก็ได้ถามนะครับบางคนเพิ่นก็ได้ถามส่วนมากแล้วครับพี่น้องเพิ่นก็ได้ถามเฮา สำหรับน้องๆผู้ที่มีความข้องใจ ก็ ทางผมก็สิให้ คำแนะนำ คำปรึกษา ด้วยความเต็มใจนะครับเพราะว่า ทุกคนทุกท่าน บางคนบางท่านก็มี จิตใจ รักทางด้านเฮ็ดสวน ครับหลายคนหลายท่านนะครับเพราะว่าเฮ็ดหัวเกษตรสวนเฮ็ดสวนเกษตรมันก็มีหลายอันหลายอย่างคือผมบอกให้พี่น้องฟังนะครับ การปลูกพืช เฮาสิปลูกแบบใดจั่งสิสภาพดินแบบใดจั่งสิ นะครับ ต้นพืชไม้พันธุ์ไม้เฮาจั่งสิ รอด จั่งสิ ได้ใหญ่ นะครับได้เจริญเติบโต มันก็หลายอันองค์ประกอบนะครับพี่น้องสำหรับ ทุกคน ที่เพิ่น ยัง เพิ่นกำลังศึกษาแล้วครับเพิ่นกำลังศึกษาแต่เพิ่นก็ ยังบ่ทันกล้าตัดสินใจ ก็ขอบพระคุณที่ได้ถามไถ่ผมเข้ามาผมก็สิได้ เว้าให้ฟังนะครับ ถ้าส่วนทางการเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนครับ มันก็ เป็น เทั้งผลบวกผลลบนะครับเพื่อนๆการเฮ็ดสวนเกษตร มัน เป็นการใช้เวลา เป็นการใช้เวลาแล้วก็เป็นการ ดำรงชีพอยู่กับที่ โดยที่บ่ได้ ออกจาก สวนนะครับเพราะว่าเราได้สละทุกสิ่งทุกอย่าง ลงมาอยู่กับหัวกับสวนของเรา นะครับ เราตั้งอกตั้งใจจริงแท้ ส่ำใด เราตั้งอกตั้งใจใส่ ด้วยการที่มาเฮ็ด เอา ให้ได้มากได้ผล ให้ได้อยู่ได้กินได้ค้าได้ขาย มันก็ยาก พี่น้องมันก็ลำบากอยู่ นะครับ ว่าสิได้ มากได้ผลกว่าสิได้ เป็นช่องทาง ลองผิดลองถูกให้ทุกคนได้เป็น แบบอย่างสำหรับ น้องๆหรือเพื่อนๆผู้ที่ทำ เริ่มต้นเฮ็ดเกษตร องค์ประกอบมีหยังแหน่นะครับ สำหรับการเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรนะครับเฮาก็มีปัจจัยหลักก็คือน้ำนะครับพี่น้อง คือแหล่งน้ำ ปัจจัยหลักที่สำคัญของพืชนะครับ คือน้ำ รากฐานที่แข็งแรงและมั่นคงที่สุดก็คือดิน นะพี่น้อง เฮาก็ พยายามนะครับแหล่งน้ำนี่คือต้องมาก่อน สิเป็นแหล่งน้ำ แบบ จอน้ำหรือสิเป็นหนองแบบบ่อหนองสาเฮา ก็ต้องให้มีนะครับ ก็สำหรับผู้ทุนน้อยค่อย ค่อยๆหมุนค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เฮาก็ลง แบบใด พี่น้องก็ลงปลูกบักพริกบักเขือ บักแตงบักถั่วนะครับ ปลูกพืชอายุสั้น นี่คือเป็นอาชีพที่ มาตรฐานและมั่นคง มั่งคั่งแท้แน่นอนนะครับเขาสิเป็น มาเป็นผลให้เฮาหมุนเวียน ไปตลอดเดือนตลอดปีนะครับ เฮาพยายามปลูก นะครับปลูกไปเรื่อยๆ เฮาจะปลูก พืชชนิดเดียวนะครับจะเป็นของอยากมากิน เฮาก็พยายามปลูกหลายๆอย่างนะครับบักพริกบักเขือแตง บักอือผักแฟงนะครับ บักบวบก็ปลูกลงไปนะครับเฮาปลูกลงไปเลยครับพี่น้อง เฮาพยายาม ปลูกชดเชยหรือเยื่อกันไว้ นะครับ เพราะว่าส่วนนี้ พวกเขาเหล่านี้จะเป็นส่วนที่ เขาได้ ให้เฮา พยุงตัวเฮาไว้นะครับพยุงตัวเฮาไว้คือหมายความว่า เขาก็สิเป็นเม็ดเงินที่สิสามารถหล่อเลี้ยงเฮาไปได้ตลอดนะครับ เฮาก็ต้องมีการปลูกครับ ปลูกผักปลูกมี ช่วงใดมันเฮ็ดยากเฮาก็ปลูกแนวใหม่หน้าฝนนี่ คือ ปลูกผักนี่ปลูกยากน้องๆเพื่อนๆ เพราะว่าสภาพอากาศ หน้าร้อนบ่คือหน้าหนาว เฮาก็พยายามหาพืชนะครับหาพืชแนวอื่น ปลูกบักบวบ บักอือบักแฟงนะครับบักแตง นี่แหละครับคือเฮาปลูกช่วงฤดูหน้าร้อน เฮาสิสามารถได้มากได้ผลได้ค้าได้ขาย ได้หมุนเวียน อยู่ตลอดทั้งปีนะครับ ช่วงเขาฤดูหนาว ผักปลูกง่ายก็จริงพี่น้องเพื่อนๆเฮาก็พยายามอย่าปลูกหลายเพราะว่าการตลาดเฮาก็ต้องมองการตลาดว่า ช่วงฤดูกาลเข้าหน้าหนาวนี่ อยู่ไสก็ปลูกกินได้นะครับเฮาก็ต้อง มองให้ทะลุนะครับมองให้สอด เพราะว่าทุกคนก็ย่อมปลูกกินได้ช่วงนั้นเฮาก็พยายามปลูก น้อยลงแล้วก็ปลูกของที่แปลกนะครับพยายามหาพืชผัก พืชพันธุ์ พืชผักมาปลูกแบบแปลกๆแหวกแนวนะครับ สั่งมาเลยครับเฮาพยายามเข้าค้นคว้าหาทางช่องทาง พืชผักพันธุ์ผัก แปลกๆการตลาดเฮาก็ต้องมองนะครับ ที่ใดที่คนมักกินมักอยากมักกินมักรับประทาน นะครับเฮาก็หามาปลูก มันก็ สิบ่เป็นจุดบอดสำหรับเฮานะครับ สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่ถามเข้ามา มันมีเงินบ่หลายเพิ่นว่าเพิ่นมีเงินบ่หลาย อยากลงทุนเฮ็ดก็ ย้านขาดเขินทางการใช้จ่าย นะครับเพิ่นก็ว่า เป็นปัญหา ย่านเพราะย่านเจอปัญหาย่านไปบ่รอดว่าซั่น อันนี้ผมบอกให้เข้าใจทำความเข้าใจนะครับเฮาก็ปลูก คืออย่างผมบอกให้ปลูกกล้วยปลูกข่าปลูกตะไคร้ บ่แม่นบอกให้ปลูกเพราะหยังปลูก พอได้อยู่ได้กินแล้วก็ปลูกเพราะเป็นการตลาดเพื่อเป็นการตลาดนะครับ ตะไคร้ข่าพี่น้องเฮาอย่ามองข้ามคือผมบอกให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับ ข่านี่ได้ขายตลอดหน้าแล้งช่วงหน้าแล้งขายดีนะครับขายดีขายง่าย หน้านี้อยู่ไสก็มีเฮาก็พยายามกักตุนไว้นะครับกักตุนไว้โดยการเอามาปลูก เพื่อขยายพันธุ์พยายามปลูกที่ต่ำๆนะครับ พยายามปลูกใกล้น้ำแล้วพี่น้องว่าง่ายคือพยายามปลูกใกล้น้ำช่วงหน้าแล้งเฮา ให้เขาอยู่ที่ปลูกไว้ต่ำๆแล้วก็อาศัยว่าให้เขาอยู่กับครับสำหรับผู้ที่ยังข้องใจกับคำถามที่ผม ยังบ่ทันได้ตอบ เพื่อนๆนะครับ สำหรับการ ปลูก การฝังการปลูก ทุกสิ่งทุกอย่าง ตามพื้นที่ของเฮาอันใดที่ สามารถ เอามานำมาปลูกเฮาก็เอามาปลูกเลยครับพี่น้องเพื่อนๆอาจจะเป็นตะไคร้นี่เน้นหนักคือปลูก ไว้เพื่อ ไว้ถ้า จำหน่าย ช่วงฤดูกาลหน้าแล้งนะครับ เฮาอย่ามองข้ามครับเพื่อนๆอย่ามองข้ามจุดนี้เพราะว่า ตะไคร้นี่หน้าแล้งนี่ราคาเขาดีค่าเขาดีครับ จะเป็นตะไคร้จะเป็นข่าจะเป็น หน่อไม้นะครับหน่อไม้เฮาก็เอามาหุงมานึ่ง ไป เพื่อ ฤดูช่วงหน้าแล้งเฮาก็ นำจำหน่ายได้ครับเพราะว่านำร้านค้าชุมชน เขาก็ รับซื้ออยู่เบิดปีพี่น้องเฮาก็ช่วงนี้เฮาก็กักตุนไว้ จะเป็นหน่อไม้หวานหน่อไม้บงหน่อไม้ อันหน่อไม้เลี้ยงนะครับ หน่อใหญ่เฮาก็เอาเขามา ต้มมานึ่งมาหุงไว้นะครับแขวนไว้พี่น้อง เพื่อ มื้อข้างหน้านะครับ สำหรับ สิ่งที่ดีของการเฮ็ด กับเขาเหล่านี้นะครับ ผู้ที่ ยังคิดบ่ทันออกก็ขอให้ลงมือเฮ็ดนะครับ ส่วนขอบสาริมสาผมก็ได้ตัดหญ้าตัดยูออก นะครับ ลงตะไคร้ไม้พี่น้องลงตะไคร้ไม้ครบหญ้าไว้ไปเลย หญ้าไว้หลายๆสูตรตะไคร้บ่ได้ แท้แน่นอนครับเพราะว่าเฮา ได้ทดลองแล้ว นะครับ สู่ข่าสู่ตะไคร้บ่ได้เฮาปลูกไว้ครับปลูกไว้ ผลดีก็คือเราปลูกไว้อยู่ ใกล้น้ำ นะครับอีกบ่โดนนานซ่าหรือช่วงฤดูกาลหน้าแล้ง เขาก็สิแตกกอผมก็จะคอยอัปเดตเยี่ยมชมพาพี่น้องเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนทางข้างเราก็จะให้เป็นจะให้หกจะให้หญ้าเกิดขึ้น หก พื้นที่ของเรานะครับผมก็ได้ตัดออกผมสิเอา กำลังปลูกไปแล้วพี่น้องกำลังเริ่มปลูกข่าปลูกตะไคร้ ต้นทุน ที่เรามีนะครับ พยายามเอาที่ของเรามี เราก็เอามา ปลูกลงไปนะครับ สิ่งใดที่สามารถ อาจจะเป็นประโยชน์เมื่อข้างหน้าเราก็ พยายาม นำมาเฮ็ดนะครับพี่น้อง สำหรับในหนองสาเรา อันใดที่สามารถเอามาเลี้ยงได้นะครับจะเป็นปลาทุกชนิด ทุกสายพันธุ์ เขาทุกชีวิตนะครับ พวกปูปลาเฮาก็ บ่ต้องเรียกนะครับบ่ต้องเลือกคือเฮาปลูกปล่อยลงไปเลยนะครับปล่อยลงไปอยู่ในหนองสา ในบ่อเฮา สามารถ ยุ่นกันได้ครับจะเป็นปลารดปลาไหล ปลาหมอปลาช่อนก็ปล่อยได้ครับสำหรับผู้ หนองสาบ่หลายหน่วย ปล่อยร่วมก็ได้คือกันเพื่อนๆปล่อยร่วมก็ได้ บ่ได้ใช้เป็นปัญหา เพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบ เกษตรแบบ บ่ได้เชิงวิชาการอิหยังมากมายนะครับ ก็ ขอพี่ขอน้อง เข้ามารับชมหา ไอเดียและข้อคิดแนวทาง ปรับปรุงปรับแต่ง ที่เฮาสิเป็นประโยชน์ ต่อครอบครัวเฮานะครับมื้อข้างหน้า การเฮ็ดเกษตร นะครับเฮาก็บ่ได้ไป มุ่งหวังถึงขนาด เฮ็ดให้ เป็น ธุรกิจอันยิ่งใหญ่นะครับเฮาก็ค่อยเฮ็ดไป เฮ็ดไปทำไปเพื่อ สิให้ ครอบครัวเฮา ดีขึ้น มี ทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาสามารถดำรงชีพได้ ไปตลอดนะครับ ต่อไปเขาก็สิเป็นหมากเป็นผล ให้เฮา ก็ดูแลรักษาไปครับเพื่อนๆพี่น้อง พ่อแม่ทุกคน นะครับ พื้นที่ว่าง ว่างเปล่าเฮาก็พยายามเอามาปลูกครับปลูกลงไปซับแซมแจมกันไปเลยพี่น้อง เฮา เปรียบเทียบเบิ่งไม้ป่าครับไม้ป่าหนาๆแน่นๆเขาอยู่นำกันได้ อันนี้ผมก็สิหาปลูกแซมลงอีกครับปลูกแซมลงอีก คาดว่า ก็สิค่อยเอา ทุเรียน มาปลูกนะครับเพราะว่าทุเรียนนี่อาศัยร่มเงาของเขา อาศัยพี่เลี้ยงนะครับทุเรียนนี่คือเฮา เป็นหยังจัง สาเหตุที่บ่ปลูกพร้อม ช่วงระยะจก ลอกหนองคูหนองสระใหม่ พี่น้องต้องทำความเข้าใจครับอันนี้ผมสิให้รายละเอียด และสาระให้พี่น้องเข้าใจ คือดินที่ได้จกลงมาจกขึ้นมาจาก พื้นใต้ที่ลึกๆนะครับ เขาสิมีตะกรวดตะแกด นะพี่น้องเขาสิมีตะกรวดตะแกด สารอาหาร ทั้งหลายทั้งปวง ที่ แมคโครเขาจกขึ้นมา ลึกๆนะครับ หน้าดิน ที่เขาจกขึ้นมานั้นมันบ่มีสารอาหารพี่น้อง บ่มีสารอาหาร มีแต่กรดแต่แก๊สเฮามาปลูกพืชไม้ ปลูกพืชไม้ใหม่ นี่แหละครับคือสาเหตุหลักๆคือพันธุ์ไม้เฮามาปลูก ที่รักษายาก จะตายไปนะครับ มิฉะนั้นแล้วเฮาต้องมีการปรุงนาดินก่อนครับดินที่เขาลอก หนองสระเฮาขึ้นมาใหม่ สำหรับท่านใดที่จก สาลอกสาใหม่ก็ขอให้ ท่านจงปรับปรุงนาดินนะครับปรุงนาดิน พื้นดินที่ ไปโคจกที่ลึกๆพื้นลึกๆขึ้นมา เฮากะ มาปรับมาแต่งนะครับปรับแต่งปรุงนาดินเอาฝุ่นเอาแกบมาใส่นะครับ เป็นไปได้กับฝุ่นคอกเฮาขี้งัวขี้ควายเฮาเด้อพี่น้อง พยายามแก่มาใส่มาปรับปรุง เพื่อให้ผิวดินเฮาหน้าดินเฮาดีขึ้นมีสารอาหารปลูกพืชใหม่พันธุ์ใหม่ก็สิได้ ใหญ่ไวโตไวนะครับพี่น้องลองคิดเบิ่งมันแม่นของผมบ่ อันนี้คือดินที่เขาจกขึ้นมามีแต่กรดแต่แกบนะครับเฮ็ดให้ ปลูกพืชใหม่พันธุ์ใหม่ เขาก็บ่มีความต้านทานบ่มี ความแข็งแรงเพราะว่าสารอาหารต่างๆจากแร่ธาตุจากดินบ่มี นี่นะครับคือหลักๆของทางเฮาครับส่วน คนรักเกษตรก็ผมก็ได้ศึกษา มาเป็นเวลาหลายปี จึงได้เอาประสบการณ์มาเว้าให้พี่น้องฟัง นะครับ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ต้อง เรียนรู้นะครับเรียนรู้เพื่อนๆการ เฮ็ดเกษตรเกี่ยวแก่กับหัวกับสวนกับสภาพดินกับ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเฮาก็พยายามศึกษา เฮ็ดจั่งใด จั่งสิเกิดประโยชน์เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเกิดผลลัพธ์ในการปลูกสิ่งปลูกของ ลงพื้นที่ของเฮานะครับ มันก็มี ที่ไปที่มา ให้เฮา มีข้อคิด เรื่องดินนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสภาพดินนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก สำหรับการปลูกพืช ทุกชนิด พืชบางต้นบางอย่างก็บ่ถือกับพื้นดินเฮา นี่แหละครับคือเฮาต้องพยายามศึกษาพยายาม ปรับแก้ไข ปรุงนาดินครับคือ ความเข้มเขาสิขึ้นมาจาก ดิน ที่เขาจกขึ้นมานะครับเขาจกขึ้นมามันสิมีแก๊สมีกรด เฮ็ดให้น้ำเชื้อรา เกิดเชื้อราเกิดความเค็ม บ่มีสารอาหารนะครับพี่น้องทุกท่าน ให้เข้าใจจุดนี้นะครับพยายามปรุงหน้าดิน ที่จกขึ้นมาลอกขึ้นมาใหม่เฮาก็เอามา ฝุ่นเอาปุ๋ยเอาฝุ่นขอกฝุ่น หมักมาใส่นะครับ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงพื้นผิวดิน คือสารอาหารทั้งหลายนะครับสารอาหารทั้งหลาย เขาสิบ่อยู่ลึกเขาสิบ่อยู่ลึกนะครับ เฮาพยายาม ปรุงเอาผิวดินหน้าดิน พืชไม้พันธุ์ไม้เฮา นะครับ คันลึกลงไปเป็น50 เซนหรือว่าเมตรหนึ่ง พื้นใต้นั่น ในดิน นะครับสารอาหารบ่มีนะครับพี่น้อง เกิดให้ คือสาเหตุที่ทำให้ต้นไม้เฮา ติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็เกิด ความเข้มหากเน่าเปื่อยตายนะครับ ตามหลักการแล้วคือ พืชไม้พันธุ์ไม้ นะครับพวกเขาเหล่านี้ รากเขาสิฟูอยู่สูงๆนะครับเขาสิหากินอยู่ ประมาณ5 เซนหรือ10 เซน สำหรับ ผิวดินนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งหญ้า คืองามไว้แท้ คือหญ้าพวกนี้เขาสิกินสารอาหารอยู่ บนพื้นผิวดินนะครับ ชิงหยาดชิง หยาดปุ๋ยหยาดฝุ่นหยาดอาหารแย่งอาหารก่อนพืชไม้พันธุ์ไม้เฮาสิได้กินเพราะว่า เขาสิได้เปรียบนะครับพวกตระกูลหญ้าทั้งหลายเขาสิอยู่ บนผิวดิน สูงๆนะครับ เวลาเฮาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น เฮาต้องทำความเข้าใจครับ การใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยคือกัน การเอามาปกเงาเลยโพะเงาเลย บ่ถือว่าดีนะครับบ่ดีเพราะว่า พวกหญ้าทั้งหลายเขาสิได้กินสารอาหารก่อนนะครับสำหรับการใส่ฝุ่นหรือใส่ปุ๋ย เราต้องมีการ กบหน้าดินนะครับกบหน้าดินกบปุ๋ยบอกตรงๆคือง่ายๆคือกบปุ๋ยไว้ เพื่อ ให้ ต้นรากของเขา ของพืชไม้ได้กินสารอาหารก่อนนะครับเราก็พยายามเอา ดินมาปกนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือเราก็ ย่งหน้าดิน จักหน่อย พืชไม้ต้นไม้เรา ถ้าหากเขาอยู่สูงแบบนี้เราก็พยายาม เอาพื้นเอาดินทางอื่นมากบนะครับกบเป็นกบปุ๋ยไว้กบฝุ่นไว้กบไว้นะครับ อีกอันหนึ่งพี่น้องต้องทำความเข้าใจคือ สำหรับพืชไม้ ทุกชนิดนะครับ การใส่ปุ๋ยหรือการใส่ฝุ่นคนทั้งหลายสิใส่เหง้านะครับ แต่ตามที่จริงตามหลักการ นะครับ หัวใจหลักของพืช คือปลายรากนะครับคือปลายรากของเขาเขาสิหากิน เขาสิดึงสารอาหารจากปลายราก ไป ส่งต่อ ลำต้นกิ่งงาใบนะครับต้องทำความเข้าใจการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเฮาส่วนคนทั้งหลายพี่น้องเพื่อน หว่านใส่ กับเหง้า ที่จริงแล้วที่เหง้าเขา เขาสิเป็นต้นทางนะครับเป็นต้นทาง ยึด ลำต้นเขาให้แข็งแรง แค่นั้นนะครับ แต่ตามที่จริงแล้ว การลำเลียง สารอาหาร ส่งต่อเขาสิอยู่ปลายรากนะครับเวลาเขาใส่ปุ๋ย ใส่ฝุ่นเขาก็ต้องใส่เสียงห่างจากเหง้าเขาออกมา ประมาณแขนหนึ่งนะครับประมาณแขนหนึ่งข้างละแขน เฮากาเอาพี่น้องนี่แหละครับคือหลักการ การใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น ถามว่าเขาจะได้กินสารอาหารเร็วเพราะที่ปลายรากเขาที่ขยายออกไปเขาสามารถลำเลียงเลี้ยงสารอาหารได้เร็ว เขาจะดูดกินสารอาหารส่งต่อเขาลำต้น ขึ้นไปหากิ่งหางาหาใบนะครับ ให้เข้าใจนะครับเพื่อนๆนี่คือ ความเป็นจริงนะครับแล้วก็บ่แม่นหลักการที่ บ่จริงคือเฮาเว้าด้วยความเป็นจริงตามที่ได้ศึกษาได้ ค้นคว้าและพิจารณาเบิ่งนะครับ เขา คาย อาหารเสีย หรือระบบการหายใจของพืชไม้บางท่านก็ยังสิบ่ฮู้นะครับ เขาหายใจทางใดพืชไม้พันธุ์ไม้ ที่เฮาปลูกหรือทั่วไป นะครับ เขาก็ รับจากทาง ต้นรากหรือปลายราก สารอาหารทั้งหลาย กินเข้าไปหล่อเลี้ยงลำต้นนะครับหายใจเขาหายใจทางใดทางใบ นะครับคายของเสียทางใบนั่นแหละครับพี่น้องคือหลักการที่แท้จริง ให้ทุกท่านจงทำความเข้าใจนะครับแต่การดูแลปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การ เฮ็ดให้ ต้นไม้ตกโรคตกภัยเปื่อยตายก็หลักๆก็คือสาเหตุที่พี่น้อง ใส่ปุ๋ยใส่เหง้าเขาก็เกิดความเข้มเปื่อยตาย ค่อยเหลียงโรยไปค่อยตายไปนะครับ มันเป็นผล กระทบ หรือผลเสียมายามเฮาใส่คือผมอธิบายไปว่างหันนะครับ ให้ทำความเข้าใจครับ เขาก็สิค่อย งามไป เมื่อ เฮาใส่ปุ๋ย นะครับอันนี้คือหลักการความเป็นจริงเฮาใส่ปุ๋ยเฮาหว่านโรยลงไป นะครับปุ๋ยเป็นสารที่ระเหยเร็ว นะครับ เป็นสารที่ระเหยเร็วถ้าเฮาบ่กลบดิน สารระเหยพวกนี้เขาก็จะระเหยไปนำอากาศแทนที่ สารอาหารที่ได้ซึมลงดินแต่ที่จริงแล้วบ่ได้ซึมนะครับบ่ได้ซึม เฮาเอาดินเอาหยังมากบ หน้าเขาหน้าปุ๋ย นะครับเขาก็สิได้ ซับซึมลงเร็วแล้วก็บ่ได้ระเหยไปนำอากาศนะครับ สำหรับ น้องๆ หรือเพื่อนๆที่ถามผม นะครับ การวางแผนกับผมก็ได้เว้าให้พี่น้องฟังไปแล้วนะครับการวางแผนก็คือมีอันใดที่สามารถ เอาลงมาปลูกเฮาก็ปลูกไปอันใดที่สามารถเอาลงมา เป็นลดต้นทุน นะครับพี่น้องเบิ่งบักนาว ผมนี่คือ ส่วนทางใบ บ่งนอนกินแต่หน่วยก็ยังนะครับ เฮาก็กำจัดด้วยการ เก็บไปลงถังหมักนะครับพวก เกิดประโยชน์คือเก่านะครับเขามากินมาจ่อของเฮาเฮาก็เก็บเขาไป ใส่ประโยชน์นะครับน้ำดอกน้ำบง การ ใส่สารเคมีเป็นสิ่งที่อันตรายแก่ สุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับกับผู้บริโภคอีกต่างหากนะครับพี่น้องเฮาต้องเน้น ความปลอดภัย สำหรับ ทุกคนทุกท่านน้องนุ่งผู้ที่ วางแผน อย่ารีรอนะครับอย่ารีรอ ในการเหตุการณ์ทำเสียเวลา แห่งซาแห่งโดนแห่งนานแห่ง เสียเวลาคิดโดน งานเหตุงานทำเพราะว่าทุกมือนี่ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็บ่คงที่นะครับ มีแต่สิเฮ็ดแต่ว่าเฮาบ่ปฏิบัติ มันก็บ่สำเร็จล่ะครับพี่น้องเพื่อนๆเฮาก็เบิ่งภาพลับภาพรวม คือเฮาใส่เฮ็ดเกษตรแบบชีวภาพเฮาสิเฮ็ดแบบ ฟื้นฟูแบบ ใส่ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือสิใส่ แบบใดก็แล้วแต่ความชอบนะครับการดูแลเอาใจใส่ นี่แหละครับ เฮาคือผมเน้นๆคือให้เป็นแหล่งอาหารสร้างแหล่งอาหารครับในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ต่อไป ทุกวันนี้ การครองชีพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้ากิน คาบสวยกินคาบแลงกิน มื้ออื่นมื้อฮื้อกินนะครับนั่นละคือหลักปัญหาหลักๆของมนุษย์นะครับเพื่อนๆเขาต้องเน้นหนัก ข้อนี้เป็น เรื่องที่สำคัญสำหรับ ทุกครอบครัวนะครับการใช้จ่ายทุกมื้อนี้ของมากอยากแพงเงินทอง100 ถึง 200ซื้อของบ่ได้จักกี่อย่างนะครับเฮาก็จึงพยายาม ให้พี่น้อง สร้างแหล่งอาหารก่อน เอาใจใส่ในการ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยเลี้ยงปูเลี้ยงปลา หมูเห็ดเป็ดไก่ เลี้ยงลงไปครับสำหรับน้อง แนะนำในสาของผมปลานี่สิมี หลายครับหลายพี่น้องซำสีเฮาสีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นแหล่งอาหาร มันก็บ่อึดบ่อยากนี่แหละครับ ผลใดผลดี ที่เฮาได้ลงทุนลงฮ้อนได้เฮ็ดได้ทำมันก็ได้เปรียบ พวกที่ท่าน ซื้ออยู่ซื้อกิน การสร้างหรือการทำเกษตร ผู้ใดว่าบ่ดีพี่น้องมันเป็นไปบ่ได้ครับ เพราะว่าการใช้จ่ายการซื้อการหาเฮานี่ รู้สึกว่าประหยัดกว่าพวกที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเกษตรคือเฮา นะครับ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเกษตรคือเฮานี่เพิ่นใช้จ่ายหลายกว่าเฮาครับการใช้จ่าย หมุนเวียนแต่ของเฮามันมีองค์ประกอบคือมีสิ่งมีของมีของเฮาอยู่แล้ว การจับจ่ายใช้สอยที่การซื้ออยู่ซื้อกินมันก็ลดต้นทุนนะครับเป็นการ ขายสิ่งขายของในหัวในสวนเฮา มันก็มี การเก็บการออม นะครับ ให้คิดลึกๆครับพี่น้อง คิดลึกๆการวางแผน มันก็บ่มีหยังมากมายยุ่งยากครับอยู่กับคนเฮา อยู่กับเฮาสิเฮ็ดว่า ยากก็อยู่กับเฮาง่ายก็อยู่กับเฮา ความ สำเร็จหรือบ่สำเร็จก็อยู่กับเฮาทุกคนทุกท่านก็สามารถเฮ็ดได้ครับ จง ตามรอยพ่อต่อไปนำให้ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ครอบครัวให้มีความ ผาสุกอุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนทรัพย์ นะครับ สิ่งใดที่ สามารถ เฮ็ดได้ทำได้เฮาก็เฮ็ดไปตามกำลังแรงเฮา นะครับกำลังแรง ทรัพย์เฮามี ก็พยายามทดไว้นะครับการเฮ็ดการทำการ หมุนเวียน ก็พยายามปรับเปลี่ยนให้สอดคล้อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านเข้ามาฟัง เหตุและผลข้อคิด อันนี้คือ ประสบการณ์ที่ได้เฮ็ดได้ทำ ผ่านมาแล้วก็ขอให้พี่น้องเป็นประโยชน์ ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ